สบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องเวิร์ดสุขสุขคนสบายดีพี่น้อง เอาแล้ว
สำบายดีพี่น้อง
ก็มือแต่เออใส่อยู่เลยนั่น
ถึกใส่งานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อยู่ใส่งานอยู่หน้าแล้วพี่น้องเอ้ยออกมาหน้าหลังจากดำนา
หอดหน้าอีกแล้วเฮานะ ถึก ใส่งานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
คือใส่งานอยังนักหน่วงพี่น้อง
จักลกจักดำ
จิกลูกจิกดำโอ้ยจุ่มไม่ค่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่ใส่ใบมะเขือไม่ค่อยกินเด้อ
บ่มีไม้บะเขียบ
สิบ่มีได้เต็มสวนอะหยะอยู่มีแต่ใบอ่อน
อืมอย่าว่าหันนะ ไปหาเก็บเอาทำไม
ห่วยเก็บให้แล้วว่า
ก็นวลในกูว่าผู้ว่าวก็ได้
ว่าบ่ม่วนได้พี่น้องเอ้ย ฮอนก็เงียบกล้ากับกล้าเฒ่าหยาบๆ
ผู้ว่าวมาดำนาซอยพี่น้อง ลูกกะซอย
เพื่อนเช้าก็ว่าเพื่อนเช้าเนี่ยเถอะ
กันว่าพี่น้อง อ้าวคืออยากดำๆบ่ดาว
ก็ปฏิเคยข่าวจะคือ ก็ไป
บ่
ยอมรับเจ้าของอยู่ว่าตัวเองดำ
มันมืดเลยได้ในกล่อง อืม เออจังสี่แหละต้องใส่กุ๊บบ่
อุตส่าห์ซื้อหลังคาใหม่ตั้งแปดพัน
มันบ่มีแดดนะพี่น้อง เรากล้าได้แล้วเอาข้อนออกรุ่นเราเลย ก็ ก็สิถามหยังพี่น้อง มีคำถามถามบ่ดาว
มาถามอุตส่าห์ซื้อตั้งแปดแปดพันสิไป
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนที่เขามาหับชมส่องสาวน้ำบ้านนาสบายดีจ้าพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง สำบายดีสำบายได้
เป็นยังไง
ฮ้อน อยากกินข้าวเลยเดี๋ยวนี้นาลี น่าสิเป็นลมอยู่ได้
จะบ่เป็นลมข้างให้หน้าเนาะพี่น้อง
อยากกินข้าวแล้ว ลมหนาว
พี่น้องเพิ่นฝากถามดาว
พัดมา
ไปอ่านคอมเมนต์นะ
หอมกลิ่นมาลา
ดาว
ยัง
สนใจพอจิจี้เฮ้ย ไม่บอกนางกับบ่สนใจ
หัวเราะมัน
นางเพลงโชว์ พี่น้องเพิ่น เอฟ ซี ที่เขามาติดตามช่องข่อยไหมเพิ่นว่าเห็น อันนั้น ขออนุญาตถามเลยเด้อ
อืม
เนี่ยอยู่ดิพี่น้อง แต่ว่าเป็นอีหยังกับอะไร
ครับอีหยัง
กับบอบอย
เอาบ่าวบอยเป็นละบ่าวเป็นหน้าบ่าว
เป็นน้าบ่าวพี่น้อง
เป็นหน้าบ่าวเฮาเองพี่น้องเอ้ย เป็นหน้าบ่าวจังใดวะสิ ก็คือแม่บ่าวบอยน่ะ เป็นน้องของแม่เฒ่า เฮาหรือว่าเป็นน้องของแม่เฒ่าแม่
อืม
จะแจ้งกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
จะแจ้งกันนะ เข้าใจไหม
เฮากับบ่ฮู้เฮาเลยบ่ได้ตอบมันคำถามที่มันถามมานะพี่น้อง โอ้
แล้วก็มีอัน
ให้เพื่อนมาตอบเองเด่น
ถามอีกว่า เป็นอิหยังกับ พ่อน้องมอส
อืม
พ่อน้องมอสก็เป็นระบ่าวเฮาคือกันเพราะว่าพ่อน้องมอสน่ะเป็นน้องของเฒ่าแม่น้องหลาเพิ่นพี่น้อง ตอบกันจะแจ้งว่าแห้งยอดวิวก็เสียพันแล้วคลิปนะ
อืม อืม น้องหลาค่ะแม่เนาะ
อืม
เจ้าขอกับเจ้าเป็นยังกัน
เป็นเพื่อนสาว
ฟังเอาชัดๆนะพี่น้อง
เป็นเพื่อนสาวกัน
เป็นเพื่อนสาวกันพี่น้อง
อืม เป็นเพื่อนสาวนะพี่น้องเอ้ย
ไปถามอะไรเว้าดีๆ เป็นยังกัน
เอา เอาที่ว่าดีๆเลยพี่น้อง
อืม
ผู้ใดเป็นคนถาม
ต้องซื้อเหล้าบ่ฮู้ชื่อจริงเพิ่น
เป็นหยังกัน เอ้าพี่น้องคิดว่าเป็นหยังกันจ้ะ
เป็นอะไรกัน เจ้าสองคนเป็นยังกันเอาวะ จะถาม
ข้อยก็เป็นผู้บ่าวพี่น้องแล้วก็เป็นผู้สาว
โอ้โห เจ้าไผเด้อพี่น้องเอ้ย
เท่านั้นละ
เป็นผู้บ่าวผู้สาวกัน
อืม คันกินดองกันน่ะเป็นผัวเป็นเมียกันพี่น้อง
บ่ทันได้ดองบ่
แต่ว่าบ่ทันได้กินดอง
เพิ่งไปได้สิกินดองเพิ่งไปได้สิมา
ห่วยก็ยามมีเงินอยู่แล้วเนาะอันนี้เงินยังบ่มียังลกกะรับจ้างอยู่พี่น้องเอ้ย
ฟัง
เออ ว่ามา
เพิ่งไปได้ค่ะวะมีข่าวดี ตอบให้ชัด
ข่าวดีกะพาเบิ่งปีหน้าพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ย ได้ก็ได้เงินได้คำหมดแล้วข่าวดีก็ได้
ๆกินหาเนาะ
มีข่าว บอกเลยว่าข่าวดีมื้อใดนะ เดี๋ยวฮู้จักเบิดพี่น้องพี่น้องเพิ่นว่ากะเว้ามาหลายอยู่ว่า สิผูกแขนมีข่าวดีจะได้อย่าลืมบอกเด้ออยากกะสิบอกพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วง
อืม
สิได้ฮู้แน่บ่ว่าหลายๆช่องทั้งช่องบ่าวฝั่งลาวช่องละบ่าวเฮา ช่องเจ้ช่องหยังเพิ่นเพิ่นก็สิเว้า ฮู้จักกันเบิดหั้นแหละ
อืมมือได้มีข่าวดีเนาะ
เมื่อใดมีข่าวดีก็เตรียมเงินไว้ผูกแขนเฮาโลดพี่น้องเอ้ย ซั่นละ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ
ถึงสิเป็น ชาวไร่ชาวนาแต่ว่า บ่มักความวุ่นวายเด้อพี่น้อง มักชีวิตเรียบง่ายบ่มักดราม่าบ่มัก คำด่า
ไม่มีนะจ๊ะส่งเรา
ง่ายๆพี่น้องสบายๆ เบิ่งเพื่อหยัง อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพื่อ เพื่อความบันเทิงเพื่อ เพื่ออยากให้สำบายใจ เพื่ออยากให้เห็นวิถีชีวิตของชาวนา
โดย
บ่แม่นว่าอัดคลิปให้พี่น้องแบบเบิ่งแล้ว มีความคิดบ่สำบายใจอยากอันนั้นนะพี่น้อง
อืม
นี่เบิ่งแบบเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อ
เบิ่งแล้วก็สบายใจบ่มี
เพื่อความบันเทิงพี่น้อง ถ้าเบิ่งผู้
อืม
ถ้ามีผู้ใดที่เขามาเบิ่งแล้วบ่สบายใจเฮาก็ บ่ว่าบ่บ่อิหยังเพิ่นเอิ้นว่ะ บ่ได้บังคับเพิ่นดอกพี่น้องแต่ว่าให้ผู้ที่เพิ่นอยากเบิ่งเฮาอีหลีผู้ที่เพิ่น อยากสนับสนุนเฮาอีหลี เขามาเบิ่งนะพี่น้อง นั่นแหละที่เว้าก็ได้
เดี๋ยวว่าเราอัน อายุจักปีห่างกันประมาณจักปี
ห่างกับไผ
ห่างกันก็พอย
ก็สิบกว่าวัน
สิบกว่ามือพี่น้องเลยห่างกันค่ะ
เกิดห่างกันสิบกว่าวันเนี่ยพี่น้องเสียใจแต่ข่อยหนุ่มกว่าข่อยว่าเลยนะ แม่นบ่
ห่างกันจักปีบ่ได้ห่างอันห่างกันสิบกว่ามือนึงพี่น้องเลย
อายุยี่สิบสองปีพี่น้องเลย
สำคัญเนาะ
สำคัญ
คบกันมาจากเรียนแล้วเราฟังฟังเอ้ยลืมลืม
ฮะ อหย่างเนาะบ่ ผู้จักกันมาจากเดือน
คบกันมาจาก คบกันมาจากเดือน
ผมกันมาจากเดือนหนึ่งเดือนนี้เดือนหยัง เดือนแปด
ดู
เก้าสิบ จากเดือนนะพี่น้องเก้าเดือน แปดเดือนเก้าเดือนได้เลยพี่น้องเลยฮู้จักกัน ที่ฮู้จักกันนะบ่ได้ย้อนหยังดอกกาเฮากับเป็น คน อ่าเป็น เฮ็ด YouTube อะไรพี่น้อง ที่เห็นกันเห็นกันใน YouTube แหละคันบ่มี YouTube ก็บ่ฮู้จักกันดอกแท้ๆก็บ่ได้ไกลกันดอกบ้าน
เนี่ยใกล้ใกล้กันสิบ่ฮู้จักกันดอก
บ่ฮู้จักกันดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบัดสิฮู้จักกันคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือว่าเพิ่นแหละคาดสิได้บินมาสนุกเจ้าพี่น้อง คาดสิบ่ได้ผัดบินเจิดเจ้ยเจิดหนีอุ้ยเว้าไปตะกี้
มันฮู้จักกันเนี่ยมื้อเดียวเท่านั้นเนาะ
ฮู้จักกันมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮาก็ลีลาเนี่ยเฮาก็บ่ตอบเพิ่นดอกเพิ่นจะทักมาก็ได้ มีมากแล้วหนึ่ง
จากหากับพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทางหาอัน อันบ่ดาว
เอฟ ซี เพิ่นก็ทักหาหลายอยู่ดอก
อืม
อืม
ตะกี้นะ
อืมก็บ่มักพี่น้องเอ้ย บอกแล้วแหละ เอาความจริงพี่น้อง มีคนทักหามีคนอันมาจีบก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยถึงว่าหน้าตาสิกันคือโจรก็ได้
อืม คิดว่าเจ้าขาใกล้ไว้ได้ขาบ่
อืมเราก็เราว่าเราเราสิบ่ขาเราเราเพลงไก่งามตัวนั้น ก็ต้องข้าวเปียกกินเราก็สิยากอยู่
อืม
ก็กินข้าวเปียกไง
เออเออ อืม
เข้าบ่ทันจบซะพี่น้องเอ้ยลืมเลยเด้อลืมบทเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ลืมบท
อืม คอยทักหาเจ้า ไปตรงซ่า ไม่อยากเห็นโตผมว่าเอ้ยสร้างงานวันนี้สิ ตอบเองนะ
หยัง
ว่าคอยทักหาเจ้าครั้งแรก
เว้ยเพิ่นแล้วจะไปอัดคลิป แจ้งๆอันนี้มันไกลเราต้องไปอัดใกล้ๆกล้องใกล้ๆมันจึงได้ยินเสียงคัก อันนี้เว้าคร่าวๆให้ฟังซื่อๆดอก ใครอยากฮู้อันอันในลีกะ คอมเมนต์มาพี่น้องอยากฮู้ชัดเจนแบบเสียงสัตว์แจ๋วส่ำ ช่องเจ็ดสีหรือว่าระบบเสียง เอช ดี หรือว่า Full เอช ดี กะคอมเมนต์มาพี่น้อง
โอ้ยคันเบาๆแล้วพี่น้อง
อ้าวคันได้เว้าอะไรก็ว้าวเว้ยคันนำบ่เว้าข้อยก็บ่เว้า ข้อยก็มีระบบของข้อยคือกัน ก็คือหมอลำหั้นแหละพยายามเปิดเพลงก็ยังเปิดเพลง
น้องหลีน้องเรียนมาเมื่อวานบริษัทมาขอบ่
ถามยังยังลีนน่ะอยากมานำมื้อนี้นะเพราะแต่ว่านี่อยากไปนำเจ้า
จะมาดำน้ำช่วยนะ เออ จะมาเบิ่งมาเรียกเป็นบันไดใช่ไหม
มันไกลได้ดีว่ะ หน้าก็แข็งได้ดำบ่ได้ดอก
อืม ไปนอนอะไรคะ
เอาไว้
ไปน้ำเก่า
อืม ไปขึ้นนะ อย่าขึ้นเลยได้พี่น้องไอ้บาท อยาก อยากขึ้นเขาแล้วเด้อยากขึ้นแล้วบ่ ไปปะ ส่วนขึ้นได้ส่วนเจ้าของหน้าเขาบุก ขั้นบุขึ้นเลยสิแบกขึ้นเราได้บาทเนี่ยนะบ่โซนได้ได้พี่น้องเอ้ย เฮ้อ
ใจแล้วเออ ลกอีกลกอีกเตะแล้วนี่ค่ะลก
อืมอืมเดี๋ยวไกลๆนะ
โอ้ยเฮ้ย ลกอีกหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ลูกกาบ่ได้พี่น้องเออมือโพงหมดเลย น้ำมาลงอีก เฮ้ยบ่ได้เติบถ้าลงมาแรงมันจะบ่ได้ลกลาย
ยั ง เธอเมื่อเจ้า
เป็นห้องเพลงนะ
อุ้ย ปิดลม
เป็นกันครั้งแรกบ่ได้รู้สึกกันเลย
ฮะ บ่ทันรู้สึกหยังนะเห็นกระหุไปสึก
เป็นกัน
โอ้ยยังว่าสิเว้าน้ำลังนะห่วยมันบ่แจ้งเสียงบ่แจ้ง เว้าให้พี่น้องได้ยิ้มคักโลด ตอนนี้ยิ้มค่อยๆซะก่อนพี่น้องอย่าพอยิ้มแห้ง
มีคอยมีแห้งเลยพี่น้องเอ้ยจ้ะ
อ้าวเพิ่นเบิ่งเพิ่นต้องได้ยิ้มแหละเนาะ
หน้าบ่ดาวแล้วแล้วบ่
บ่
ยังอยู่พี่น้องบ่ทันแล้ว
ยังบ่แล้วจะให้น้องน้ำไปดำให้แล้วพี่น้อง
โอ้ยนิ้วก็จะสิฮักเลยพี่น้องยังสิฮักไปดังอีกอยู่
โอ้ยนิ้วปั้นหน้าข่อยว่าจะได้ใส่นิ้วแห้ง ใส่นิ้วขี้ข่อยนี่
ค่อยๆวันนี้
อันนี้ <laughs> นิ้วข่อยก็เริ่ม นั่นแหละ เอาพอแล้วพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ลกกะ
ดูข้าวด้วยพี่น้อง
นี่ สิบหกนาทีผ่านไปแล้วยังบ่ทันมีอันสละอีกสังเลยพี่น้อง
ไม่จะติดนะพี่น้องเอ้ย คลิปก็ไม่ได้เอาลงบ่มีเวลาค่ะ
มาซอย มาซอยเพิ่นแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามากับฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องบ่ได้มีหยังอันน่าค้นหาดอก ช่องก็มีแต่แบบธรรมชาติ
อ้าบ่ดาวเพิ่นก็โลกาดีหลายเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้ของเฮานะ
ไว้ไปฟังแซนนะ
เฮาเฮาอยากกินข้าวซื่อพี่น้องคันเฮาบ่อยากกินข้าวนั่นเฮาสิดกได้หลายกว่านี้อีก
อืม มื้อนั้นนั้นบ่ดาวมาโลกซอยนี่บ่แม่นว่าย่องแล้วได้ สิบอกอีหลีได้บักหลายให้นึงพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว้าวใดคนสะหวันนะเขตน่ะลกกาเก่งโดใด
คือว่าสวนนักเขตแล้วกาเก่งได้หน้าแปดให้มื้อนั้นบ่ดาวมาซอยโหก็ว่า ตอนนั้นมาลกซอยอีกจักสองมื้อนี่แม่ว่าเกือบแล้วทุ่ง แล้วซูมน้ำลังเพิ่นเพิ่นฮู้ดอก
บ่เดี๋ยวสิให้เราซุ่มตัวหน้าก่อนมื้อมื้อหน้า
อืม
<laughs>
แล้วก็เมื่อยแล้วก็เจ็บตา เจ๊กาเขาตาตัวเองอันนี้
ลก
เจ๊น้ำให้หน้าน้ำ
ลกตาได้มื้อแลงน่ะ
หื
โอ้ยข้อยมาลกข้อยก็ให้ได้อยู่จักห้าหกไร่พู้นแหละมื้อนี้นะ
โนไม่อันมือนั่นน่ะโอ้ยเอาว่ะ ไม่ได้เรื่องนี้เด้ บัดนี้ลกสองคนกับเราสองสามมือมันนี่ ได้กล้าบ่ได้รายบัวได้หาสิบมัดนึง
มืออาชีพพี่น้อง ลกการับจ้างกับเฒ่าแม่แต่กี้สิว่า บ่แม่นว่าสิเฮ็ดหยังบ่เป็นนะเป็นเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องที่เพิ่นนั่นน่ะ บ่แม่นว่าสิอั่นบ่เคยทุกข์แล้วความทุกข์น่ะมันบ่ย้านดอกพี่น้องเอ้ย บอกเลยความทุกข์บ่เคยฆ่ามันฆ่าเราบ่ได้แล้วความทุกข์นะ สิ่งที่ฆ่าได้คือบ่มีหยังสิกินนะพี่น้อง
อืมแม่นโอเค คือบ่มีอะไรจะกินขนาดจำ จำปลาก็ตั้งจำนะพี่น้อง
คันบ่เฮ็ดเราก็บ่มีกินพี่น้อง ก็แม่นอยู่มันทุกข์ในยามนี้พี่น้องแต่ว่าหลังจากเราเฮ็ดหยังแล้วแล้วมันก็สบายยามแลงเราก็ สีกินเสย มีข้าวอยู่เล้าเงินบ่มีก็สร้างมัน นั่นแหละพี่น้อง
จะได้กองฉันมีจะขากองแล้วพอ
โอ้ยมื้อแลงฮอดหายฮอดสิบกล่องพู้น สามนาทีผ่านไปบ่ได้มีสาระอะไรเลยพี่น้องเอ้ย
พอแล้วพี่น้องป้าเมื่อ
ไปแล้วกลับบ้าน
เมื่อกินข้าวพี่น้อง
กลับบ้านบ่แม่นกลับอันคอนโดพี่น้องไปพุ่น คอนโดคอนโดน้องน้ำ
ไปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง สำบายดีพี่น้อง
จบแล้วพี่น้องเอ้ย